ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่อง Trang Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย DTAC นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ตัวนะครับที่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และก่อนที่จะกดสมัครนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเผื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับหากพร้อมแล้วนะครับไปรับชมเน็ต DTAC ตัวที่ 1 กันเลยนะครับเน็ต DTAC ตัวที่ 1 กดดอกจัน222จัน48สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว10กิกระยะการใช้งาน7วันนะครับเน็ตตัวที่ 2เน็ตตัวที่ 2 กดดอกจัน222ดอกจัน275สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว10กิกระยะการใช้งาน7วันนะครับเน็ตตัวที่ 3เน็ตตัวที่ 3 กดดอกจัน103ดอกจัน104สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งาน7วันนะครับเน็ตตัวที่ 4เน็ตตัวที่ 4 กดดอกจัน103ดอกจัน150สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 500 MB ระยะการใช้งาน1วันนะครับเน็ตตัวที่ 5 นะครับ เน็ตตัวที่ 5 กดดอกจัน222ดอกจัน48สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว10กิกระยะการใช้งาน7วันนะครับเน็ตตัวที่ 6เน็ตตัวที่ 6 กดดอกจัน222ดอกจัน294สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว10กิกระยะ การใช้งาน7วันนะครับเน็ตตัวที่ 7 นะครับตัวสุดท้ายเน็ตตัวที่ 7 กดดอกจัน103ดอกจัน10สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งาน1วันนะครับก็ครบไปทั้ง7ตัวแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับและก็กดให้ครบทั้ง7ตัวนะครับ ส่วนใครที่กดได้ก็ยินดีด้วยครับส่วนใครที่กดไม่ได้ก็โปรด ติดตามคลิปครั้งต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณครับ